ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่เป็นดวงของคุณนะคะ แวะดูและดูให้จบนี่จะเป็นพลังงานของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกับคุณดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ยิปซีบอกก่อนว่าเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะ ใครชอบแวะชมและดูคลิปนี้ให้จบนะคะสำหรับใครไม่ชอบสามารถปัดผ่านได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเริ่มไพ่ใบที่หนึ่งกัน พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะออกอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ว้าว ได้ไพ่ ราชาเหรียญค่ะ บอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย การเงินคุณว้าวมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ตกลงเจรจาเรื่องการเงินหรือสิ่งใดสำเร็จค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆบอกเลยการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณจะสบายใจ คุณจะเบาใจมากขึ้น มาดูใบถัดไปเลยค่ะ ใบที่สองว่าจะเป็นอย่างไรบ้างโอ้ Wheel of the Fortune นะคะ ใครมีการตกลงเจรจานะคะ เรื่องการงานทรัพย์สินหรือรอคอยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนเรื่องทรัพย์สินของชิ้นใหญ่จะสำเร็จนะ พูดคุยตกลงอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่สำเร็จ ใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาเนี่ย พี่หมอเห็นว่าคุณจะมีโอกาสดีๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน support คุณ ว้าว มาดูใบที่สาม ว้าว ไพ่ King of Swords นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างไปได้นะคะ ราบรื่นหมดจดแน่นอน ใครที่เหนื่อยมาในเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้บอกเลยว่าผ่านไปได้แก้ไขได้ทุกเรื่องเลยถือว่าว้าวและดีมากๆค่ะ โอเคใบถัดไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับใบที่สี่นะคะ โอ้ไพ่ The World ค่ะ เป็นไพ่แห่งความสุข เป็นไพ่แห่งความสุขสมหวังเดือนกุมภาพันธ์นี้ทำสิ่งใดหยิบจับสิ่งใดสำเร็จแฮปปี้มากๆ มีความสุขมากๆบอกเลยนะคะ ดีแล้วว้าวมากๆในไพ่ชุดนี้ค่ะสำหรับใครผ่านมาเห็นบอกเลยคุณจะได้รับพลังงานดีๆแห่งความสุขสมหวังที่คุณตั้งเป้าไว้คุณจะไปสำเร็จนะ ใครเดินทางไกลนี่สำเร็จเลยไพ่ The World นี่นะครับ ยื่นเรื่องวีซ่านี่สำเร็จผ่านฉลุย ใครจะเดินทางวางแผนสำเร็จเลย ว้าว มาดูใบนี้ค่ะ ใบที่สี่ที่ห้านะคะ ไพ่ราชา โอ้โห ราชา of the Cup หน้าที่การงานของคุณในเดือนกุมภาบอกเลยมีการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครรองานราชการบอกเลยบรรจุแน่นอนนะคะ เลื่อนตำแหน่งแน่นอน ผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันคุณเรื่องการงาน มีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณมาดูใบถัดไปเลย ใบที่หกไพ่อยากบอกอะไร วู้ การเงินของคุณนะคะจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปนะคะใครการเงินฝืดเนี่ยไพ่สองเหรียญบอกว่าจะไปต่อได้การเงินของคุณจะหมุนได้นะคะใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินยังไปต่อได้ไม่ตันไม่ชะงักไม่หยุดไม่ต้องห่วงดูเหมือนจะชะงักแต่มันจะมีโอกาสมีช่องทางเข้ามาทำให้คุณแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะโอเค นะคะ และใครที่ทำเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะบอกก่อนโอเคตอนนี้ไปใบถัดไปเลยใบที่เจ็ดนะคะมาดูกัน สามเหรียญเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินในเดือนนี้ดีมากสองเหรียญมาสามเหรียญมาแปลว่ามีการวางแผนเรื่องการเงินคุณจะมีการวางแผนเรื่องการเงินในเดือนกุมภาพันธ์ดีขึ้นดีกว่าเดือนเอ่อมกราหรือธันวาเพราะมกราธันวานี่ดูเหนื่อยมากเนาะแต่เดือนนี้ดูขยับนะดูสบายใจดูเบาใจมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีการเงินดีและขยับไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะมาดูใบถัดไปเลยนะคะเป็นใบที่เจ็ดมาดูกันปึ๊บว้าวอัศวินเหรียญนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคลาภเลขทะเบียนรถแม่ย่านางให้โชคนะเห็นไหมม้าเป็นยานพาหนะแล้วก็เป็นอัศวินเดินนะคะและเหรียญร่วงลงมาแปลว่าคุณใครมีใครจีบใครมาชอบมีคนอุปถัมภ์นะในช่วงนี้มีคนอยากมาเปย์มีคนอยากมาให้มีคนอยากมา support มีคนมาหลงแอบหลงชอบคุณอยากช่วยเหลือคุณถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่อะไรประมาณนี้หรือเขาพอแบ่งเบาอะไรคุณได้เขาก็จะช่วยคุณมาในฐานะที่แบบจริงใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็อยาก support เรามากๆในช่วงนี้ถ้าคุณเจอใครนะในลักษณะนี้แปลว่าถ้าเดินหน้าจะได้คบกันแบบยาวๆเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้ไปใบถัดไปใบที่เก้าแล้วเนาะโอเคใบที่เก้าก็คืออัศวินดาบอุ้ย King ก็มานะคะใบถัดไป King ใบก่อนหน้านั้นก็ King of Swords นะคะราชาดาบอันนี้มาอัศวินดาบอีกนะคะความสำเร็จความมุ่งมั่นตั้งใจโอ้โห confirm ว่าเดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นสองเท่าที่จะทำสิ่งใดและสำเร็จอย่างแน่นอนบอกเลยนะครับอะไรที่คุณพยายามทำนะคะบอกเลยว่า ถึงเป้าหมายอะไรที่คุณตั้งใจไว้แล้วจะสำเร็จในเดือนนี้อาจจะเป็นไปอย่างที่คุณหวังและตั้งใจอย่างแน่นอนนะคะบอกเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ว้าวมากทุกอย่างผ่านไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะเอามาดูใบสุดท้ายนะคะ ว้าวเจ็ดเหรียญสุดท้ายผลสรุปว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ฟูฟ้าการเงินงอกเงยทำอะไรสิ่งใดไว้สำเร็จเห็นเงินเลยนะบอกเลยว่าว้าวและดีมากๆเลยเรื่องการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นะคะธุรกิจการงานตกลงดีลงานสำเร็จอาจจะได้หยิบเงินก้อนด้วยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ใครชอบพลังงานนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะแล้วก็พี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้วันนี้นะคะทุกคนโชคดีและยินดีมากๆที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัว ไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ